เขตบางรักคึกคักยอดจองคิวเกือบพันคู่ลุ้นทะเบียนสมรสทองคำ เขตบางรักคึกคักวาเลนไทน์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดจองคิวล่วงหน้าเกือบพันคู่ลุ้นทะเบียนสมรสทองคำ สิบสอง ฉบับพร้อมเปิดจดแจ้งชีวิตคู่ครบทั้ง ห้าสิบ เขต วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด บรรยากาศงานจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ พรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางรัก ที่ชั้น บี หนึ่ง ศูนย์การค้าจิวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์ ซอยสีลม สิบเก้า โดยมีนายชาตรีวัฒนเขจรรองปลัดกรุงเทพมหานครและนางธราพรอำนวยสารผอ.เขตบางรักตลอดจนผู้สนับสนุนมากมายเข้าร่วมพิธีและร่วมมอบโชคให้กับคู่รักที่จูงมือกันมาจดทะเบียนในวันแห่งความรักตลอดทั้งวัน นางธราพรเปิดเผยว่าสำนักงานเขตบางรักเตรียมพร้อมการจดทะเบียนสมรสเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ภายใต้ชื่องานพรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางรัก Love Infinity ตั้งแต่เวลา เจ็ดถึงสิบหก นาฬิกา ซึ่งมีคู่รักที่ลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้ามาแล้วจำนวน แปดร้อยเก้าสิบแปด คู่จากเดิมเป้าหมาย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คู่รวมถึงทางเขตยังรับคู่รัก Walk-in เข้ามาจดทะเบียนสมรสได้แต่อาจจะเสียเวลามากกว่าคู่ที่ลงทะเบียนออนไลน์มาแล้ว นอกจากนี้คู่ แอล จี บี ที คิว สามารถเข้ามาจดแจ้งชีวิตคู่ แอล จี บี ที คิว ได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า นางธราพรกล่าวอีกว่าจะเริ่มเปิดตรวจสอบคำร้องตั้งแต่เวลา เจ็ดถึงสิบหก นาฬิกาสำหรับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะจัดพิธีแห่ขบวนขันหมากจำลองตามรูปแบบของวัฒนธรรมไทยและมีพิธีเปิดงานในเวลา เก้านาฬิกาโดยเริ่มจดทะเบียนสมรสจริงให้กับคู่สมรสตัวอย่างและมอบรางวัลทะเบียนสมรสทองคำจากนั้นเริ่มจดทะเบียนสมรสคู่แรกในเวลา แปดนาฬิกาซึ่งคู่รักที่มาร่วมงานจะได้รับของที่ระลึกทุกคู่และมีสิทธิ์ลุ้นรับทะเบียนสมรสทองคำรวมทั้งหมดจำนวน สิบสอง ฉบับได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้คู่สมรสได้ร่วมสนุกภายในงานเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากผู้สนับสนุนอีกมากมาย ขณะที่นายอธิวัฒน์ทวีผลไกรกุลอายุ สี่สิบเก้า ปีและนางสาวสุพนิกาภูศรีโคตรอายุ สามสิบแปด ปีคู่รักคู่แรกที่มาต่อแถวรอคิวใช้บริการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ในวันแห่งความรักนี้ทั้งคู่เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้ามืดเปิดเผยว่าออกจากบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาตั้งแต่ตีสามและเดินทางมาถึงเวลาประมาณตีห้าเพื่อมารอจดทะเบียนสมรส ตนเคยผ่านการจดทะเบียนสมรสมาแล้วแต่ภรรยาได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเมื่อสองปีที่แล้วและมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนจนกระทั่งตนได้มีโอกาสพบรักครั้งใหม่จึงตัดสินใจศึกษาดูใจกันและคบหากันในที่สุดใช้โอกาสวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นี้ถือฤกษ์ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะเชื่อว่าการจดทะเบียนสมรสกับสำนักงานเขตบางรักเป็นชื่อมงคลจะทำให้ชีวิตรักของตนเองกับคู่สมรสมีความสุขโดยหลังจากทั้งคู่จดทะเบียนสมรสแล้วจะเข้าพิธีแต่งงานกันในช่วงสงกรานต์นี้ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากสำนักงานเขตบางรักแล้วสำนักงานเขตอื่นๆในกรุงเทพก็มีการจัดงานจดทะเบียนสมรสและจดแจ้งชีวิตคู่ แอล จี บี ที คิว ครบทั้ง ห้าสิบ เขตสำหรับเขตที่มีการจัดกิจกรรมใหญ่อาทิเขตดุสิตจัดงานจดทะเบียนสมรสที่อัครสถานพระราชอุทยานสวนสุนันทาเขตบางขุนเทียนจัดงานภายใต้ธีม Season of Love ฤดูกาลแห่งรักณบางขุนเทียน เขตมีนบุรีจัดชื่องานเมืองมีนถิ่นทองเราสองรักนิรันดร์ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีสำนักงานเขตมีนบุรีรับสิทธิ์จับสลากลุ้นรางวัลใหญ่และของขวัญของที่ระลึกมากมายจับรางวัลใหญ่เวลา สิบนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกาเชิญชวนสวมชุดไทยถ่ายรูปในบรรยากาศเรือนไม้โบราณบริการถ่ายรูปคู่สมรสและปริ้นให้ฟรีคู่ละหนึ่งภาพอีกทั้งสภากาชาดไทยมาบริการรับบริจาคโลหิตบริเวณศาลาประชาคมเมืองมีนถิ่นทองตั้งแต่เวลา เก้าถึงสิบห้านาฬิกา เขตพระนครจัดภายใต้ชื่องานพระนครนครแห่งความรัก Phra Nakhon Land of Love โดยจะพาคู่รักชมวัดและวังบางขุนพรหมเขตจตุจักรจัดภายใต้ชื่องานคลองเปรมประชากรเชื่อมรักเขตจตุจักรเชื่อมใจที่วัดเสมียนนารีพระอารามหลวงโดยคู่สมรสจะได้ร่วมล่องเรือเพื่อชมทิวทัศน์และวิถีชีวิตของชาวริมคลองเปรมประชากรพร้อมจับสลากของขวัญและแจกของชำร่วยให้กับคู่สมรสทุกคู่อาทิเครื่องใช้ไฟฟ้าบัตรที่พักโรงแรม gift voucher และอีกมากมาย